ธุรกิจมันก็เปลี่ยนไปนะคะ ถ้าได้เรียนรู้จากน้องๆที่อธิบายมาเนี่ย ธุรกิจแต่ละ layer เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงมา จนกระทั่งมาถึงตอนนี้เนี่ยค่ะนะคะเอ่อ เราอยู่บ้านก็จริง แต่สิ่งที่เราเคยคิดเอาไว้ก็คือ อืมเราน่าจะยังได้ทำอะไรสักอย่างเพื่อไว้เป็นมรดกให้กับ ลูกหลานของเราแล้วกันนะคะ ก็มองหาในหลาย ๆ ธุรกิจนะคะ ก็ทั้งพบทั้งเจอทั้งถูกใจทั้งไม่ถูกใจจนกระทั่ง เอ่อสุดท้ายเนี่ยค่ะมาพบ แพลตฟอร์มมีตังเนื่องจากว่า ในยุควิกฤตในยุคโควิด อย่างเงี้ยมันมันไปทางไหนก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นงานออนไลน์มันก็เลยมี มันเหมือนกับมีมีคุณค่ามากขึ้นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยจริงๆพี่แอดก็เนาะอายุมาขนาดนี้แล้วเนี่ย เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยก็จะไม่ได้เท่าเท่าน้องๆ หรือเด็กรุ่นหลังๆ มันคือเรื่องจริงนะคะ เพราะว่า เออหลานพี่แอดยังไม่ถึงสิบขวบก็ทำ TikTok เก่งกว่าพี่แอดอีกอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ ความความที่เราเนี่ยไม่ได้เก่งเทคโนโลยีเนี่ยงานส่วนใหญ่มันก็เลยจะไปอยู่อยู่ในเรื่องของออฟไลน์ซะมากกว่านะคะแล้วก็ เอ่อเราก็ไม่เป็นจริง ๆ วันนี้ถ้าจะให้บอกก็คงจะตื่นเต้นกันหมดเนาะเพราะว่าจริง ๆ น้องๆบอกว่าขอให้พี่แอดมาแบ่งปัน เออไม่ไม่ได้ตื่นเต้นที่ที่จะต้องทำเรื่องมาแบ่งปัน แต่ตื่นเต้นตอนที่เข้าห้องค่ะ เข้าห้องนี้อะค่ะที่เขาให้รับเข้าห้องมาเนี่ย มันก็เลย เหมือนเหมือนกับเราต้องบอกกับตัวเองว่าโลกมันเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนเนาะเพราะจริงๆแม่เป็นคนที่จะไม่ค่อยชอบถ่ายรูปไม่ค่อยออกจอ แต่พอจะทำธุรกิจเนี่ย มันเหมือนเรากำลังข่มขืนตัวเราเองให้มาเปลี่ยนแปลง เพราะมันมันมันไม่เปลี่ยนไม่ได้อะค่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องต้องเปลี่ยนไปตามยุคจริงๆเพราะออกจากบ้านไม่ได้เนี่ยการไปพบเจอกันไม่ได้ มันก็ต้องทำงาน มันมันก็ต้องทำงานออนไลน์ แน่นอนนะคะทีนี้ในในความเป็นงานออนไลน์เนี่ย เอ่ออย่างที่บอกอะค่ะว่าเบสจะเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยคิดว่าอะไรมันจะยากมันจะยังไง ถ้าเราคิดว่าเราจะทำก็คือในเมื่อเขา เขาให้เราเรียนรู้ เราก็เรียนรู้ไปกับเขา เพราะฉะนั้น ประสบการณ์ของเราต่างๆที่ที่มีมาเนี่ย ถ้าเราต้องการเรียนรู้ใหม่ มันก็เหมือนกับเราก็ต้อง ต้องคว่ำแก้วเดิมนะคะเพื่อ เพื่อที่จะให้มันมีที่ว่างสำหรับ รับสิ่งใหม่ ๆ เข้าไปนะคะก็ มาจนถึงแพลตฟอร์มมีตังเขาบอกว่าให้ให้ลงทะเบียน ฟรีเราก็ลง เขาบอกให้อัปเกรด เราก็อัปเกรด เขาบอกให้เรียนรู้ เราก็เรียนรู้นะคะเพราะว่า เอ่อมาถึงมีตังนี่พอดีน้องสาวเนี่ยวางลิงก์ลิงก์ของมีตังไว้ แต่ด้วยภาระหน้าที่ของน้องเนี่ยน้องยังไม่ได้มาที่นี่นะคะ นั่นหมายความว่าพี่แอดเนี่ยเหมือนเข้ามา ตามตามรายละเอียดของ ของลิงก์ที่น้องวางไว้จนกระทั่งเข้ามาถึง ถึงห้องประชุม ก็ถึงได้มารู้จักกับน้องๆในห้องประชุมนะคะ ก็ขอบคุณน้องๆนะคะ ไม่ได้เคยพบหน้ากัน แต่ว่าน้องๆทุกคนก็ ก็ดูแลแล้วก็ให้ข้อมูลมากมายนะคะ ตั้งแต่น้องเอิญน้องแอนน้อง มันเหมือนทีมนี้เป็นทีมตระกูลอนะ น้องเอิญน้องแอนน้องเมย์น้องเจี๊ยบ แล้วก็สุดท้ายเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือป๋าแจ็ค เพราะว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในทีมของป๋าซึ่งซึ่งเป็น เอ ดี คนแรกของของประเทศไทย แล้วก็เป็น เอ ดี คนแรกของโลกนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้มีโอกาสทำงานร่วมกันนะคะเอ่อพอเราได้เรียนรู้มากๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เราตกผลึกมาก็คือ โอ้โห เสน่ห์ของเสน่ห์ของแพลตฟอร์มเนี่ย มันอยู่ตรงที่เฉพาะแพลตฟอร์มมีตังนะคะ มันอยู่ตรงที่เราลงทุนไม่มาก เราลงทุนน้อยค่ะนะคะ แล้วในหลักการในรายละเอียดที่ท่านประธานเขียนเอาไว้เนี่ย เอ่อ การทำแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้เงินส่วนตัวมาสร้างมากมาย คุณจะมีรายได้ได้เนี่ย คุณต้องสร้างองค์กรนะคะ ในการสร้างองค์กรเนี่ยมันก็คือการกระจายรายได้ไปหาทุกๆคนนะคะ ก็ ก็เข้าเรียนรู้ค่ะ เขา เขาให้ทำเราก็ทำ เขา เอ่อ ให้เราเคลียร์อะไรเราก็ เรา เราก็จะเคลียร์ตามนั้นไปนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ วันนี้สิ่งที่พี่แอดอยาก อยากจะแบ่งปันก็คือพูดถึงตัวเองก็คืออดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วนะคะ พูดถึงบริษัทก็คือก็ เอ่อ เอ่ยถึงท่านประธานนิดนึงก็คือคุณ คุณสุไลมานดาดา มีโอกาสได้เข้าเรียนในห้องประชุมของท่าน The One System นะคะ ก็ เอ่อ ถึงแม้จะไม่ได้พูดคุยกันโดยตรง แต่เก็บข้อมูลจากการทำงานของท่านเนี่ย มันก็ทำให้เราประทับใจใน ในวิธีการทำธุรกิจของท่านก็คือว่า เอ่อ ในการทำเป็นธุรกิจแบบเทรดเนี่ยมันคือการทำงานร่วมกันนะคะ หน้าบ้านหลังบ้าน เราจะทำธุรกิจเนี่ยเราคงไม่ไปตั้งโรงงานเอง เราคงไม่ไปทำอะไรเองแล้วค่ะ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปนะคะ คน คนรวยตอนนี้ไม่ใช่คนที่มีบริษัทละ แต่คนที่จะรวยแล้วก็ทำเงินได้เนี่ย จะต้องคือคนที่อยู่ตรงกลาง ความเป็นตรงกลางก็คือแพลตฟอร์มมันอย่างที่น้องแอนบอกอะค่ะว่า ในความเป็นแพลตฟอร์มเนี่ย จริงๆไม่ได้มีอะไรเลย Agoda ก็ไม่ได้มีโรงแรม แต่เขาอยู่ตรงกลาง ถูกไหมฮะ แล้วก็หลายๆธุรกิจเนี่ย เนื่องจากสถานการณ์โควิด แม้แต่ แม้แต่ธนาคารเนี่ย ธนาคารเนี่ย เอ่อ มีบางธนาคารแล้วค่ะที่มาทำ เอ่อ แพลตฟอร์มเพื่อที่จะขายสินค้ามากมายด้วย เขาทำได้ค่ะ เพราะว่าสมาชิกของธนาคารลูกค้าของธนาคารมี มีเยอะมากมาย เพราะฉะนั้นหลายๆที่หลายๆ หลายๆทางก็ปรับตัวมา เพราะฉะนั้นพวกเราก็พยายามที่จะปรับตัวมาเข้ามาหากับ เอ่อ แพลตฟอร์มมีตังนะคะ เพราะว่า เอ่อ คำว่าแพลตฟอร์มนี่ถ้าโดยเนื้องานจริงๆก็เหมือนคนอยู่ตรงกลาง แล้วก็ เหมือนเป็นจุดประสานระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายแล้วเราก็เก็บค่า transaction เพราะว่าค่า transaction มันก็คือค่า ธุรกรรมทางการเงินระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะในความในความเป็นแพลตฟอร์มคงจะไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้ก็ ก็เข้าใจในรายละเอียดของท่านประธานที่ท่าน จริงๆแล้วมองดูนักธุรกิจท่านนี้ท่านท่านตระหนักถึงถึงแม้ท่านจะอยู่หลังบ้านแต่ว่าเก็บข้อมูลหน้าบ้าน ตลอด สังเกตได้จากรายละเอียดของงานหรือว่าในการที่ท่านประชุมทุกครั้งท่านจะรู้ว่างานเดินไปถึงตรงไหนณ สถานการณ์นี้ควรจะให้อะไร นะคะแม้แต่ล่าสุดวันนี้ก็คือโปรโมชั่นที่ออกมาเอ่อในเรื่องของตำแหน่งที่ชนกันก็คูณสองออกมาให้เลยในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ เอ่อ ในแผน Incentive ที่น้องแอนอธิบายออกมาก็คือเปิดทางให้ทุกคนมีรายได้ ในจุดเริ่มต้นทั้งนั้นเลยเพราะว่าแผนนี้เป็นแผนที่เราเราอ่ะจะมีรายได้จากการ เอ่อ จากการรับ เอ่อจากจากการรับมีตังเกอร์ใหม่ๆเข้ามาแล้วเราก็จะไปเรียนรู้กันอีกทีนึงว่า user หรือมีตังเกอร์มันคืออะไรอันนี้พูดถึงบริษัท เอ่อนิดนึงถึงท่านประธานนะคะรวมถึงตัวสินค้านะคะถึงแม้ว่า ในเรื่องของความเป็นแอปพลิเคชันเนี่ยเราไม่ได้เน้นขายสินค้ามากมายแต่เราเน้นเรื่องของการเอ่อมีลิงก์นะคะทำไมเราต้องอัปเกรดเราอัปเกรดเพื่อให้ได้ลิงก์เหมือนเราจ่ายเงิน สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ไปเนี่ยเพื่อที่จะให้ได้ทรัพย์สินหนึ่งชิ้นของเรามานะคะทรัพย์สินตัวนั้นเราก็เรียกกันว่าเอ่อลิงก์เงินล้านนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่มีลิงก์เนี่ย มันเหมือนเราอ่ะไม่มีประตูทางเข้าอ่ะ ไม่มีประตูทางเข้ามามาทำงานให้มันมี เอ่อรายได้นะคะแต่ด้วยสถานการณ์ที่แพลตฟอร์มมีตังกำลังเริ่มต้นท่านประธานก็ใจดีอีกว่า เอ่อนอกเหนือจากคนที่อัปเกรดแล้วก็มีลิงก์มาทำงานแล้วมีรายได้แล้วเนี่ยท่านยังมองไปถึง user ที่ยังมีทุนไม่พร้อม ก็ยังจัดวิธีการออกมา ให้กับ user ที่จะได้ทำงานแล้วก็มีรายได้เกิดขึ้นอันนี้ค่ะคือคือสิ่งที่ตัวเองก็ก็ เรียนรู้แล้วก็ เอ่อยอมรับนะคะว่าเราอยู่ในบริษัทที่มีการพัฒนาแล้วก็ติดตามงาน เอ่อหน้าบ้านอยู่ตลอดเพราะว่าหน้าบ้านหลังบ้านเนี่ยจะต้องเข้าใจซึ่งกันและกันเพราะมันเป็นการทำธุรกิจร่วมกันงานก็จะเกิดมา ได้ดีนะคะฉะนั้นเอ่อในเรื่องของการทำงานของเราก็คือ เอ่ออยากให้ทุกคนเข้าใจเรื่องของของคำว่าลิงก์นะคะหน้าที่ของเรามีลิงก์ ให้เร็วที่สุด เท่าที่เราอ่ะ เอ่อ จะทำได้นะคะเพราะว่าเอ่อพอเราลงทุนไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้ในลิงก์เงินล้านแน่นอนนะคะแล้วก็สินค้าที่บริษัทจัดไว้ให้พูดถึงสินค้านิดนึงนะคะว่า สินค้า ก็เรียกว่าอยู่ในเกรดพรีเมียมเลยนะคะเพราะว่าใช้เทคโนโลยีของ เอฟ ไอ อาร์ ของเกาหลีเราก็รู้อยู่แล้วว่าการดูดซึมมันดีแล้วถ้าบังเอิญพี่แอดอยู่ในเรื่องของของตัวสมุนไพรอยู่แล้วนะคะบางคนอาจจะไม่ได้ดูตัว ingredient ตัวส่วนผสมอะไรมากมายแต่พี่แอดชอบดู นะคะแล้วก็ มองดูในส่วนผสมแล้วถูกใจมาก กับยุคโควิด ถ้าหลายคนได้กลับไปดูคุณจะทราบว่ามันมีผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เยอะมาก ผลไม้ตระกูลนี้จะมีวิตามินซีเยอะ นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงที่เราพบกับโควิดเนี่ยเราต้องการสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเราอะนะคะผลไม้เหล่านี้ที่มีวิตามินซีโดยเฉพาะผลไม้ที่มีชื่อว่าคามูคามูอะถ้าคุณได้ทราบรายละเอียดมาแล้วคุณจะรู้เลยว่าไม่ต้องไปหาวิตามินซีที่ไหนแล้วค่ะมันมีอยู่ในตัวมี เอส เค ตัวนั้นหมดเลย นะคะนอกจากนั้นยังเติมเรื่องวิตามินต่างๆอันนี้บอกเอ่อเผื่อนิดนึงว่า พอพี่เอสเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มมีตังแล้วความประทับใจมันมีหมดตั้งแต่บริษัทตั้งแต่ ตัวของ ท่านประธานซึ่งเป็นเจ้าของในการทำงานของท่านแล้วก็แม้แต่ แม้แต่ตัวสินค้านะคะโยงไปถึงเรื่องแผนการจ่ายที่น้องแอนอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะคะถ้าถ้าเราดีดตัวเลขเป็นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าบริษัทตัดจ่ายมาให้เยอะมาก ถ้าคูณตัวเลขเป็นนะคะเพราะว่า เอ่อเวลาที่เราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอะแน่นอนมันมีมันมีมากมายอะธุรกิจตอนนี้เราก็หาตัวเปรียบเทียบ นะคะว่าแต่ละที่เขาก็มีดีในจุดของเขานะคะแต่เราควรจะเลือกตัวไหนที่มันเหมาะกับเรานะคะถ้าถ้าเราคำนวณเป็นทั้งหมดเนี่ยจะรู้เลยว่าแผนแรกที่บริษัทจ่ายมาจ่ายแบบไม่ปิดกั้นชั้นใดๆทั้งสิ้นเนี่ยนั่นหมายความว่ามีคนใหม่เกิดขึ้นเมื่อไหร่คุณสร้างเอาไว้มีคนใหม่เกิดขึ้นในองค์กรเมื่อไหร่อย่างไรคุณก็ต้องได้รับ อย่างไรคุณก็ต้องได้รับเพราะฉะนั้นรายได้มันก็เลยมีเอ่อเกิดขึ้นทุกวินาทีอย่างที่น้องแอนบอกว่าบางทีป๋ายังไม่รู้เลยว่ามาจากไหนแต่เงินมันเข้านั่นเป็นเพราะว่า เอ่อเขาสร้างองค์กร ของเขาไว้แล้วนะคะมันมันพอบริษัทไม่ได้ปิดกั้นเรื่องของรายได้เนี่ย ก็ ก็เลยทำให้ให้ พวกเราเนี่ย เข้าใจในงานว่าเราอ่ะจะต้องสร้างองค์กรนะคะทีนี้ในการที่เราจะสร้างองค์กรเนี่ยเขาก็ไม่ได้กำหนดอายุนี่ว่าให้แค่เด็กจบใหม่ให้แค่เด็ก อายุยี่สิบทำกันถามว่าอายุอย่างพวกพี่แอดหรือพวกหลังเกษียณเนี่ยสามารถจะทำได้ไหมมันก็ทำได้เพราะว่าธุรกิจเหล่านี้เป็นธุรกิจที่ให้บอกต่อเราจะบอกต่อด้วยวิธียังไง วิธีแชร์ ใครแชร์เก่งเรื่องของเทคโนโลยีโอเคเขาก็ทำของเขาได้ วิธีชวนก็ยังไม่ใช่ว่าจะล้าสมัยมากมายนัก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าบางคนถนัดทั้งแชร์ทั้งชวนก็คือทำได้นะ ใน ใน ในส่วนของพี่แอนเนี่ย ความที่เราเป็นออฟไลน์มาก่อนเนี่ย เรื่องของการออนไลน์เนี่ย เราไม่ถนัดมาก แต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคถ้าพี่แอดจะทำตัว ตัวแพลตฟอร์ม ถูกไหมคะ เพราะว่า อืม เราก็สามารถที่จะคุยกับคนของเรา แต่ในการที่เราจะคุยกับคนของเราได้อะ เราต้องมีความรู้ ความรู้มาจากไหน ความรู้ก็มาจากการเรียนทุกๆวันที่เขามีสอนนะ เพราะฉะนั้น เอ่อ สิ่งที่เราทำงานกันก็คือทุกคนก็จะเห็นนะพี่แอด เอ่อ ไม่ทราบว่าทีมของเราเขาจะตามมาเรียนกี่คนหรือไม่ อันนั้นหน้าที่เขา หน้าที่เราคือบอกนะ เขาจะมาหรือไม่มาไม่รู้ แต่หน้าที่พี่แอดคือเข้าเรียนนะคะ พี่แอดเรียนแล้วก็จะเอา เอามาสรุป อันนี้ในเรื่องของวิธีการทำงานแล้วว่า พอเราเรียนมาแล้วเราก็จะมาสรุปนะคะ เราก็จะ save ภาพนี้เป็นเรื่องของอันนี้ เราก็จะ save เรื่องนี้เป็นเรื่องของอันนี้ เวลาที่เราจะคุยกับผู้มุ่งหวัง หรือเวลาที่เราจะคุยกับทีมงาน เอ่อ เราก็จะดึงข้อมูลออกมาส่งต่อได้ง่ายขึ้น อันนี้ อันนี้เป็นวิธีการทำงานของพี่แอดเท่านั้นเองนะคะ ก็แบ่งปันออกมาเพราะว่าอยากให้ทุกๆคนอยากให้หลายๆคนตระหนักอะนะคะว่า เอ่อ ถ้าเราคิดจะเลือกธุรกิจอะไรสักอย่างมาเป็นธุรกิจเราเนี่ย พอเราเลือกแล้วเนี่ย เราก็ทุ่มหัวใจทำไปนะ มีหลายตัวที่เราสกรีนมาสุดท้ายพอพี่แอดเลือกมีตังค์ พี่แอดก็ต้องทุ่มหัวใจให้กับมีตังค์ เราลงทุนไปแล้ว เราก็ควรจะทำงานให้คุ้มค่ากับทุนของเราที่เราอะ เอ่อ ได้ลงไปแล้วนะคะ ทำเล่นๆ ทำจริงๆ ใช้เวลาเท่ากัน แต่ผลที่ได้รับเนี่ยมันก็ต่างกันนะคะ ก็อยากฝากกับทุกๆคนนะคะว่าตั้งแต่ user ถ้าคุณเข้าใจงานน่ะนะคะ ให้ดูสถานการณ์ของตัวเอง ถ้าเรายังไม่พร้อมนะคะ เราก็ทำงานในการเป็น user ไปก่อนนะคะ ด้วยการแชร์ลิงก์ออกไปนะคะ แต่ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่นะคะ บอกได้เลยว่าหน้าที่ของเราที่จะอยู่กับแพลตฟอร์มแบบมีรายได้ตามระบบทั้งหมดหน้าที่ของเราคือมีลิงก์นี้ให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าลิงก์เลือกแพลตฟอร์มมีตังมาแล้วก็ขอให้รักแพลตฟอร์มตัวนี้ฟอร์มตัวนี้ให้มาก เพราะถ้าเรารักเมื่อไหร่เราจะไปทำข้อสองได้ทันทีก็คือเราก็จะเริ่มเรียนรู้ เรียนรู้ทั้งหมดค่ะ หน้าจอมีปุ่มสอนงาน หรือว่ามีปุ่มอะไรก็ตาม เรียนรู้ให้หมดนะคะ ปุ่มนี้มันทำอะไรยังไง เพราะมันเป็นธุรกิจเรานะคะ พอเราได้เรียนรู้แล้วเนี่ยฝากไว้ข้อสุดท้ายก็คือทำสม่ำเสมอ นะคะผลลัพธ์เนี่ยเอ่อมันอยู่ที่ว่าใครตั้งเป้าหมายไว้อย่างไรนะก็ถ้าไม่ลืมเป้าหมายตัวเองเนี่ยผลลัพธ์บางครั้งอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเท่ากันทั้งหมดความสำเร็จมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ความเร็วหรือความช้านะคะในการทำงานวันนี้ผลอาจยังไม่เกิดวันนี้แต่ขอเพียงเราทำการเดินต่อแบบไม่หยุดเนี่ยมันก็จะทำให้เราเข้าถึงเส้นชัย ทุกๆคนนะคะก็ยินดีกับเอ่อ เอ เอส ทุกๆคนนะคะว่าคุณลงทุนในจุดคุ้มค่าที่สุดของชีวิตแล้วนะคะแล้วก็แล้วก็มาเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาธุรกิจของเราทุกๆคนนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบ